สำหรับคลิปนี้เป็นข่าวจากเมืองวังเวียงแขวงเวียงจันทร์ปกสเมืองวังเวียงแขวงเวียงจันทร์ได้บุกเข้ากวดล่างการละเมิดคำสั่งจัดปาร์ตี้ยูสามสถานที่ใจกลางเมืองวังเวียงแขวงเวียงจันทร์ซึ่งรายละเอียดนั้นไปติดตามฮับสมหฟังกันได้เลยเมื่อคืนนี้เขาจัดปาร์ตี้ยูสามสถานที่หนึ่งและมันหงแหมลุงละคร สอมาหงแฮมอยู่ของเทายุงคนเวียดอยู่เมืองสองอันนั้นเป็นเป้าใหม่ของไทยหฮาแล้วซามมาเลยมันเลือกตั้อะไรอว่าเี้ยเจเทาได้แก้ไขหมดละบรรดาเป้าหมายที่อยู่ด้านในสุกสาหงหมเด้เขาไปอยู่ศูนย์กักกันหรือสพาะก็เป็นหงแฮมอะไรเขาไปสอบเองรอทายาทพี่น้องก็จะมาหบประกัน ถือว่ามีความจริงเด้อบรรดาสหายสหายบนดวงใจเนะาะเพราะว่าทีมงานทางภพอสเมืองพวกเหาในหลงสกัดกั้นบรรดากลุ่มเป้าหมายที่ฟื้นตัวคำสั่งก็คือแจ้งการของคันถึงที่รักลอบเข้ามาภายในเมืองวังอย่างพวกเหาโดยที่มาจัดปาร์ตี้เนาะอยู่บรรดาห้งแหมต่างๆ3ามสี่จุดเนาะในคืนเมื่อคืนนี้มาหาแจ้งมันนีนะ ถือว่าเป้าหมายที่เคลื่อนมาก็ม่นพูดแหละมาแต่ทางนครหลวงเนาะแมันบอลเสี่ยงพูดหละเข้ามาวาังเวียงพวกเขามาลักรอบเปิดห้องแล้วก็เป็นไฟเสี่ยงซีหรือว่าเป็นตู้เป็นอย่างบางแกตบางอย่างต่างๆม่นเขาเจะเอาใส่รถเขาจะมาเองเนะาะหลังเปิดห้องแล้วก็มันใส่กันอยู่ห้องจัดปาร์ตี้กันอยู่ห้องนํำมังแหมมันเลยถือว่าเจ้าหน้าที่พวกเขาได้ลงสกัดกันก็ทือว่ามีหลาย พอสมควรเนาะสามสี่จุดได้หลายนะสามสี่สิบคนหมดแล้วเนาะดูว่าปัจจุบันนี้ทําการศึกษาอใใรบรมแก้ไขปฏิบัติตามคําสั่งของกันเถิงกันแล้วเนาะศึกษาอบรมโฮมโดยการปรับไม้ผู้ละเมิดแนวใดเจ้าของห้านบรรพักองแหน,นะน่แนใดเนี่ยเป็นพวกเผาได้เห็ดกินใน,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 ในิดนาะมีความจริงเด้อตัวนี้เด้อเนาะมาได้อยู่ได้เสานอนพวกผีบ้าตาแตกอันนี้ แต่มันเห็นมันเห็นเข้ามาตายมันพะย่ะต็ต่มวานเต็มเมืองมันโบยานตายอ่ามันนี่นะ oh, <no. S 3> ป,ปุนะ๊บเป,ป้าน่ะตอนนี้ปุ๊บเป้า

ຍາມຍາຍາມິນາຍາມິນາมันไม่มีจํามันไ่ได้ยินจังหวะ Film มันน่ะ งกดลกดลงกดกดมือหะึ่งแม่เขากดตัวแม่เขากดตัวตัวตัวตัเตัวตัวตมวตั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 วตาวตัวต่เตัวไัวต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 าวตัวตัวตัวตาวตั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 วอััวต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 วตััวตัวตัวตาวตัวตาวตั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 วตวตัเตัวตวตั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 วตตัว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 ตัตัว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 ตตัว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 ตัเตัวตัวตัว

เป็นเพี้ยงเด้อโตเลยเนี่ยแม่นบุญตีนเด้อเด้อ <laughs> เมื่อบ้านจะได้เห็นเจ้าอยู่บ้านหมดแล้วเจ้าอยู่บอกนั่นั่นสาวงาน่ไปง่ายง่ายง่ายไปขึ้นง่ายๆไปอนเพื่นว่าดีนี่ไป มีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานเนอะับอีเดีอบเจ้ากา่เกงเี่ยฟึ๊ทางหัวหน้าปืนนะนี่แหละเดี๋ยวกาเจงแล้มาที่ห้อขับห้องกาเไรวะเรือปานนี่วะ

หน้าบุหลับบุนนอนเท้าไปพ่นเงยหน้าขึ้นพยายัมเมื่อก่อนหนะเงยขึ้นไหมการจับเมื่อก่อนหนะพันผู้เลี้ยงเงยหน้าแสดงว่าอยู่วองอยียงนี้ไุ่ไปลงเฟซลงฟืดตันเดิม ບໍ່ໄດ້ລົງເຟສທີ່ສົ່ງນະພວກປົກ້ອງພວກເຈົ້າມາເອົາພວກເຈົ້ານີ້ມື້ບໍ່ມາຮັບການເອົາບໍ່ໄດ້ເມື່ອໃດບນມື